โรคมะเร็งเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน เพราะว่ามันคือการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกาย เกิดจากการอักเสบ เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่เสียสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมีเซลล์ ทุกคนมีระบบภูมิคุ้มกันนะครับ การเสียสมดุลของระบบต่างๆ ภายในร่างกาย ก็เกิดจากพฤติกรรมและการใช้ชีวิต และก็การที่ไม่ใส่ใจดูแลในส่วนขององค์ประกอบนะครับ ตามธรรมชาติของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้พื้นฐาน เป็นความรู้ที่ถ้าเรารู้วันนี้โอกาสที่เราจะเกิดปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้น ในหลายๆ คนในหลายๆ เคสนะครับ ที่เป็นผู้ป่วยหรือกำลังประสบปัญหาอยู่ ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้มองที่ต้นเหตุนะครับ มองที่จุดที่มันเกิด แล้วก็พยายามจัดการกับปัญหาที่มันเกิดไปแล้ว แน่นอนครับ การจัดการปัญหาโดยตรงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าก็คือการไปดูแลที่ต้นเหตุด้วย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การดูแลระบบร่างกาย การฟื้นฟูร่างกายนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะเกิดโรคมะเร็งหรือเกิดแล้ว ให้ย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุ แต่วันนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าต้นเหตุเกิดจากพฤติกรรมตัวเองนะครับ ยังไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าสาเหตุหลักๆ เกิดจากตัวเรา เกิดจากตัวของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเซลล์ในร่างกายของเราเกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดการผิดปกติไป เพราะว่าเราต่างหากที่สร้างปัจจัยให้เกิดการเสียสมดุลของระบบต่างๆ ทำให้เซลล์อักเสบ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเสียสมดุล เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับมาที่ต้นเหตุสิครับ กลับมาดูแลด้วย ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายไม่ได้อยู่กับร่างกายเราตลอด วัฏจักรของการเปลี่ยนเซลล์มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต่อให้เสียสมดุลไปแล้ว ต่อให้เกิดการอักเสบ วัฏจักรของระบบเซลล์ต่างๆ ระบบร่างกายก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรารู้จักวิธีการเปลี่ยนแปลง เรารู้จักวิธีการที่จะดูแลไม่ให้มันหนักกว่าเดิม ไม่ให้เซลล์นั้นเกิดการกลายพันธุ์ หยุดขบวนการอักเสบ หยุดขบวนการที่จะทำลายระบบร่างกายแล้วหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หลายๆ คนมองข้ามจุดนี้ครับ จุดที่การดูแลระดับเซลล์ ดูแลสิ่งที่อยู่ในกระแสเลือด การใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้น หรือหยุดการสร้างปัญหา หรือไม่ก่อให้เกิดปัญหา สิ่งสำคัญตอนนี้ต้องมองให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในหลอดเลือด เพราะหลอดเลือดคือสิ่งเขาเรียกว่าสายธารแห่งชีวิต สารอาหารต่างๆ สิ่งสำคัญต่างๆ ระบบต่างๆนะครับ จุดก่อเกิดอยู่ที่เลือด การไหลเวียนโลหิต การนำพาสารอาหารไปสู่เซลล์ต่างๆ มีระบบภูมิคุ้มกันคอยดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นจุดก่อเกิดปัญหาต่างๆ อยู่ที่ระบบเลือดนะครับ การที่ปรับเปลี่ยนแล้วเข้าใจ เพราะสิ่งที่อยู่ในหลอดเลือดนั่นคือระดับสารอาหารนะครับ หลายคนก็ไม่เข้าใจอีกว่าสารอาหารนะครับกับอาหารอยู่ข้างนอก เรียกว่าโภชนาการเรียกว่าอาหาร แต่เมื่อผ่านกระบวนการย่อยที่ปากมาที่กระเพาะย่อยจนเป็นโมเลกุลเล็ก ลงสู่ลำไส้ ลำไส้เล็กนะฮะต้นลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารจากอาหารนะฮะอาหารนั้นต้องผ่านกระบวนการย่อยจนละเอียดจนเป็นโมเลกุลเล็ก แล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดนี่แหละครับสิ่งที่อยู่ในกระแสเลือดนี่คือสารอาหารครับ แล้วลองพิจารณาดูว่าในแต่ละวันเราใส่ใจคุณค่าที่มากพอในเรื่องของสารอาหารไปดูแลทุกๆเซลล์ เซลล์ทุกเซลล์ต้องการสารอาหารไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนเพียงพอหรือเปล่า ถ้าดูแลไม่เพียงพอการฟื้นตัวการปรับสมดุลระบบต่างๆ ต้องเริ่มต้นที่การดูแลระบบเลือด สารอาหารที่ดูแลระบบภูมิคุ้มกัน สารอาหารที่ดูแลและจัดการปัญหาในหลอดเลือดที่มีสารพิษ หรืออนุมูลอิสระที่อยู่ในกระแสเลือดมีจำนวนมากต้องจัดการปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าต้องการดูแลระบบเลือดให้ดีขึ้น ดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น ดูแลเซลล์ให้ดีขึ้น มีทางช่วยครับ มีทางลัด ทักมาปรึกษาผม กดโทรมาปรึกษาผม สารอาหารต่างๆ ที่ผ่านการวิจัยพัฒนามาเป็นอย่างดี พร้อมใช้งานครับ เป็นสูตรสารอาหารที่พร้อมใช้งานเข้าไปแก้ปัญหา ไม่ว่าผู้ป่วยจะอยู่ในระยะไหนก็แล้วแต่ สารอาหารที่มากพอในแต่ละผู้ป่วยมีความแตกต่างกัน ประเภทของมะเร็งมีความแตกต่างกัน หรือคนที่ดูแลหรืออยู่ในภาวะของความเสี่ยงนะครับ บางครั้งเนี่ยครับโรคอ่ะก่อนที่มันจะก่อเกิดเนี่ยบางครั้งไม่มีอาการอะไรนะครับ จนกระทั่งว่ามันทำลายหนักไปแล้ว ระบบร่างกายเสียหายไปจำนวนมากแล้วนะครับ มันถึงก่อเกิดเป็นโรค เพราะฉะนั้นก่อนที่จะก่อเกิดโรคครับ ถ้าร่างกายมีความผิดปกติ รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนอนไม่ค่อยหลับขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง นี่แหละครับคือสัญญาณครับ สัญญาณของการที่จะก่อเกิดโรคในอนาคต เพราะฉะนั้นทักมาปรึกษานะครับ คุณภาพชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าสารอาหารที่ไปดูแลเซลล์นับกันเป็นวันต่อวัน คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็เช่นเดียวกันครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้และวันต่อๆไป ดูแลตั้งแต่วันนี้เมื่อเวลาผ่านไปได้รับการดูแลแบบเฉพาะทาง ได้รับการดูแลเซลล์เฉพาะกลุ่ม คุณภาพชีวิตถึงจะดีขึ้นในระยะยาวนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยนะครับ